ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สนธิญาณเดือดค่ะแฉรวมไทยสร้างชาติแตกหลุดลับพีระพันธุ์ขอพบลุงตู่2ครั้งสุดท้ายวืดค่ะ สนธิญาณแฉเดือดรวมไทยสร้างชาติระส่ำค่ะแตกแล้วนะคะหลุดลับพีระพันธุ์ขอพบลุงตู่2ครั้งสุดท้ายไม่ได้เข้าพบค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ค่ะแหล่งข่าวจากพรรครวมไทยสร้างชาติได้เปิดเผยว่าในการประชุมพรรคเพื่อลงมติแนวทางว่าจะอยู่ร่วมรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือจะถอนตัวภายหลังเกิดการแพร่คลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาค่ะในการประชุมครั้งนั้นค่ะปรากฏว่าในสสซีกของนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีอยู่ 18 คนนั้นกลับแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายค่ะฝ่ายหนึ่งนำโดยนายพีระพันธุ์ค่ะที่ต้องการให้ถอนตัวออกจากรัฐบาลเพราะมองว่ามีปัญหาความชอบธรรมขณะที่อีกกลุ่มค่ะนำโดยนายเอกนัฏพร้อมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติควรอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปค่ะเพราะการถอนตัวไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนค่ะแหล่งข่าวค่ะได้ระบุว่าการประชุมเกิดข้อถกเถียงกันอย่างดุเดือดค่ะจนทำให้กลุ่มสสที่ไม่ต้องการถอนตัวได้ walk out ออกจากห้องประชุมทำให้ไม่สามารถลงมติของพรรคได้ขณะที่ทางนายพีระพันธุ์ค่ะจึงประนีประนอมด้วยการระบุว่าขอไปบ้านจันทร์สองล่าเพื่อหารือกับนายทักษิณชินวัตรว่าขอเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเป็นนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งจะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะยังไม่มีคำตอบจากนายทักษิณว่าเห็นด้วยกับแนวทางของนายพีระพันธุ์หรือไม่ค่ะโดยนายพีระพันธุ์ให้เวลา2วันซึ่งจะครบกำหนดในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 ก็คือวันนี้นะคะโดยนายพีระพันธุ์ค่ะบอกกับคนใกล้ชิดว่าถ้านางสาวแพทองธารไม่ออกจากตำแหน่งมีความเป็นไปได้สูงที่นายพีระพันธุ์จะลาออกจากทุกตำแหน่งคือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะรวมถึงหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนื่องจากข้อเสนอไม่ได้รับการตอบสนองอีกทั้งในพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะมีปัญหาแนวความคิดไม่ตรงกันอย่างหนักจนไม่สามารถควบคุมได้ค่ะซึ่งเรื่องของความขัดแย้งในพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะได้มีการพูดไว้ในไลฟ์สดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นี่เองเนี่ยนะคะเราไปฟังเสียงพี่ต้อยกันค่ะ
ดูความสับปรับ ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
นะ เอาง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆย้อนหลังไปฟัง
อืมนี่บอกคุณพี่บอกว่าเลิกคุณหมอแน่นอนไม่น่ารัก
วันที่ พรรครวมไทยสร้างชาติประชุมกัน
ค่ะ
วันที่ 20
ค่ะ
ประชุมปั๊บ ไปย้อนดูข่าวเลยท่านผู้ชมไป search ใน YouTube นะ
อืม
นักข่าวไปรอคุณพีระพันธุ์เป็นร้อย คุณพีระพันธุ์ไม่แถลง โดนเบียด
อืม
มุดออกไป พอนักข่าวถามว่าเอาไงพูดอย่างเดียว ให้ผมไปนำเรียนท่านนายก
ค่ะ
ดูนะ ดูถ้อยคำนี้นะครับท่านผู้ชมให้ผมไปนำเรียนท่านนายกคำถาม ใครให้คุณพีระพันธุ์ไปนำเรียนท่านนายก
เขาบอกเป็นมติเปล่า มติกรรมการ
ก็ต้องมติกรรมการบริหารพรรค
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และไปนำเรียนเรื่องอะไร
เปลี่ยนตัวนายก
เปลี่ยนตัวนายก
ไปบอกนายกให้เปลี่ยนตัวนายก
ถูกต้อง
อืม
นายแมวที่ไหนฟัง ก็เข้าใจ นะเพราะอะไรเพราะมันชัดกับที่
ค่ะ
คุณจุติไกรฤกษ์กับคุณวิทยาแก้วภราดัยมาแถลง
อืม
คุณจุติไกรฤกษ์นะเป็นนักการเมืองจากพรรคประชาธิปัตย์ เป็นนักการเมืองคุณภาพนะพี่น้อยคนบ้านผมยกย่องหน่อยวิทยาแก้วภราดัยนะ ก็เป็นนักการเมืองคุณภาพอุดมการณ์
อือฮึ
ทั้งสองคนพูดชัดเจน คุณจุติบอกว่า มติของพรรคคือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกถ้านายกไม่ลาออกพวกเราก็ลาออก
ค่ะ
มติพรรค
อืม
มติพรรค นะ ถ้าชัดเจนว่านายกไม่ลาออก เราก็ต้องลาออกนี่ถือว่า เป็นมติชัดเจน อย่าไปเชื่อข่าวลือ เพราะมติพรรค ไม่ได้เปลี่ยนเป็นรายชั่วโมงมติคือมติถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็ต้องประชุมใหม่
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามติคงไม่เปลี่ยนแปลงและผมไม่เชื่อว่าพรรคจะติดลมเรื่องตำแหน่ง และกล้วยเฮ้ยกล้วยคืออะไร
<chuckles> เขาบอกว่าแจกกล้วย กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า เต็มไปหมด
ไอเนี่ยตอนนี้มันแจกกัน
อืม
สะบั้นอะไรครับนักการเมือง ยุคนี้เนี่ย นั่นก็คือสิ่งที่คุณจุติพูดนะ
ค่ะ
พี่วิทยาก็พูดแบบเดียวกันสองคนผู้ใหญ่ในพรรคออกมายืนยัน แต่เขาไปนั่งแถลงกัน เป็นไง สนับสนุนรัฐบาลเรียบร้อย
เฉยเลย มีคนบอกผิดหวังลุงพี
ไม่ต้องผิดหวัง
ค่ะ
เพราะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเลย
เหรอ
อ้าวพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับผมเรียนท่านผู้ชมเลยว่า มันมีนายทุนหนุนหลังทุกคนก็รู้จะพูดอ้อมพูดเลี้ยวพูด
ค่ะ
อะไรก็ตามแต่นะที่เอาเงินมาเพื่อสนับสนุน
อือฮึ
พรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมี นายฐานคนสนิทของพลเอกประยุทธ์คนหนึ่งเป็นคนประสานงานระหว่างนายทุนนะ
อืม
มีคนดูเยอะไหม
คนดู300น่าจะติดตะกร้าด้วยลองเอาตะกร้าออกก่อนไหม
เอาออกดิ
อาโอเค
ทำไมถ้าติดตะกร้าแล้วคนไม่ดูอ่ะ
ใช่มันไม่ค่อยเสิร์ช
ไม่เราต้องการให้คนรู้ข้อมูล
โอเคแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเอาให้แอดมินลบตะกร้าแป๊บ แชร์ระหว่างนี้ระหว่างรอนะคะกดแชร์กดเคาะหัวใจนะจ๊ะเปิดการมองเห็นส่งตตกให้หนูหน่อยเออมันจะได้เปิดการมองเห็น
แชร์ไป แชร์ไป
ซื้อสติกเกอร์เองเลยเดี๋ยวกดให้ <chuckles>
ไม่ต้อง
อามาแล้วโอ๊ยขอบคุณมากขอบคุณพี่
พวกเรา ไม่ นั่นเราพูดไปตามความจริงเราอยู่ด้วย
เออ
ความจริงไม่มีการเสแสร้งไม่โกหก
นี่ไง พี่ๆช่วยกันพี่ๆช่วยกันส่งสติกเกอร์มาแล้วเปิดการมองเห็นช่วยแชร์ก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แชร์เลยแชร์เลย
เขาบอกว่าอ่ะระหว่างรอเนาะลุงตู่เสียความรู้สึกกับลุงพีไหม
เสียมากไปขอพบ
อืม
เดือนนี้2 ครั้งลุงตู่ไม่ให้พบ
อืม
อ้าว เรื่องจริง
เออพี่ตอยรู้เยอะนะเนี่ย
อ๋อรู้เยอะ แก่แล้ว
<chuckles> ชมเมื่อกี้ไม่ได้ว่าอะไร
ฮะ
ชมอยู่
ไม่ก็ต้องแก่ดิแก่คนเขาก็เชื่อถือ
อา จะไม่เลือกรวมไทยอีกแล้วพี่เขาบอก
ควรจะอย่างนั้น
อืมรอฟังครับสวัสดีเชียงใหม่ครับสวัสดีครับมาเลยมาพร้อมมา
มา ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เท่าเดิม278คน
ไม่เป็นไรเอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นมา
โอเค
ท่านก็ดูแล้วไปเล่าให้ฟังกันแล้วกัน
ได้ค่ะ
คือต้องเริ่มแบบนี้ครับ นะ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยตั้งขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้แพ้พรรคเพื่อไทย
อ้าว
ตั้งแต่ต้น
อ้าวเหรอ
แน่นอน
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมาจากความแตกแยกของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
ค่ะ
พอแตกแยกกันเนี่ยนะครับ มันเลือกตั้งเนี่ยแพ้เขาอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะจากหนึ่ง
แบ่ง
ที่เคยไปต่อสู้แบบสูสี
ค่ะ
คุณแบ่งเป็นสอง
อืม
แบ่งเป็นสองในระบบเลือกตั้งที่ทักษิณ วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นให้พรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐกระโดดงับพรรคประชาธิปัตย์กระโดดงับผมเตือนนะสมน้ำหน้ามัน คืออะไรผมเตือนว่ามึงอย่าไปแก้รัฐธรรมนูญ
เออ
ถ้ามึงแก้รัฐธรรมนูญจากใบเดียวมาเป็นสองใบเมื่อไหร่มึงจะเจ๊งนายพรรคเพื่อไทยมันจะมาทันทีเลยบอกกลัวพรรคประชาชนมึงจะกลัวอะไร
เป็นบัตรอา ค่ะ อา
รู้ไหมพลังประชารัฐครั้งที่แล้วเลือกตั้งทั่วประเทศได้เสียง 7-8 ล้านเสียง
อือฮึ
ได้ปฏิริษีคนเดียวครับ
คนเดียว
ถ้ายังเป็น 7-8 ล้านเสียงเหมือนเดิมปาร์ตี้ลิสต์มาเป็น 10 20 30 คนเลยนะ
เป็น 10 ค่ะ
เห็นไหม
ประมาณ700,000คนต่อ1เสียง
ถูกต้อง
อืม
ท่านผู้ชมครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นไงได้4 คน เห็นไหมล่ะเพราะแก้รัฐธรรมนูญเป็น2
อืม
ใบเป็นแผนที่ทักษิณเดิน พร้อมๆนะกับวางแผนล้ม
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ฟังดีๆนะครับ
อือฮึ
การวางแผนล้มพลเอกประยุทธ์ในตอนนั้นน่ะนะมันก็มีนายทุนคนหนึ่งเว้ย แสดงความรัก พลเอกประยุทธ์เลือกตั้งแพ้แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวจะไปเร็วไป ตอนเลือกตั้งเนี่ยผม ก็นำเสนอนะ คนที่ผมคุยได้นะใครจะมาปรึกษาผมบอกเฮ้ยในพื้นที่ยุทธศาสตร์คุณต้องคุยกันนะ ไม่ สรุปมึงไปสู้กันเองที่ภาคใต้กรุงเทพภาคกลางแต่มึงไม่สู้ที่เหนือกับอีสานซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์
ค่ะ อืม
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าตั้งรวมไทยสร้างชาติมาเพื่อจะแพ้ชาวบ้านไม่รู้เรื่องก็เลือกจิตวิญญาณลุงตู่เลือกลุงตู่เป็นนายกมันแพ้อยู่แล้วมึงจะไปเลือกได้ยังไงไม่ใช่มึงมัน
<chuckles>
จะมาได้ยังไง มันแพ้แล้วเห็นไหมและแพ้สมใจไหมแพ้สมใจ
สมใจอยาก <chuckles>
ได้ตามแผนทักษิณทุกอย่างได้ทุนคนนี้นะมันอยู่กับทักษิณมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อืม ค่ะ
แต่ทำไมนะ พลเอกประยุทธ์ถึงเชื่อ เพราะวันที่ล้ม พลเอกประยุทธ์ในสภา
อือฮึ
นายทุนคนนี้หอบเงิน750 ล้าน ไม่ต้องกล้วยอ่ะ หอบเงิน750 ล้านไปแจกให้พรรครัฐบาล120 คนพรรคไหนก็ตามแต่คนละ5 ล้านพรรคเล็กอีกคนละ9 ล้านนี่คือระบบรัฐสภาของไทยนี่คือการเมืองของไทยที่มันเลวร้ายมันระยำจริงๆมันถึงปกครองในระบบนี้ต่อไปไม่ได้หรอกครับมันนำพาประเทศชาติบ้านเมืองเราเพราะนักการเมืองมันระยำแบบนี้ถึงเวลามันก็แสวงหาตำแหน่งแสวงหาผลประโยชน์มัน
จริงค่ะ ค่ะ
นะ เสร็จ พลเอกประยุทธ์โอ้โหมันดีกับกูจริงๆหรือยังไงก็ไม่รู้
อืม
นะก็เลยแยกพรรคพอมาเลือกตั้ง นี่พอเลือกตั้งเสร็จ นะ พรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ก็ได้มานะทุกคนก็บอกไปจิตวิญญาณลุงตู่
อืม
สมัยตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก มันมีปากของลุงตู่อยู่คนชื่ออะไรจำได้ไหม ปากที่พูดแทนด่าทักษิณทุกวัน
พี่คุณแลมโบ้อา
ดร.
ใช่ไหม
เสกสกลแรมโบ้แม่งพูดทุกอย่าง
อาคุณแลมโบ้ จ้ะ ด่าทักษิณด้วยตอนนั้นด่าแรงมาก
นะ ด่าแรงแต่พอถึงเวลานะ
<chuckles>
ลุงตู่ไม่ให้เป็นนายกหรอก
อืม
เพราะคิดว่า มึงด่าเขาเยอะเป็นศัตรูเยอะ มันจริงๆ
อืม
คนเวลาไปรบมันมีบาดแผลให้อีกคนหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุมสื่อ
ค่ะ
คุณธนากร นะ คนนครเหมือนกันโอ้โห ก็ไม่ว่ากัน นะก็ว่าไปแต่พอถึงตอน เลือกตั้งเสร็จได้ปั๊บ แรมโบ้ตอนนั้นน่าจะอยู่ลำดับปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ 15
10 กว่าค่ะอา
ก็ไม่เป็นไรบทบาทก็มาแล้วนะ ปาร์ตี้ลิสต์จะมาไม่ถึงแต่พอ ล้มดิวระหว่างพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกล
อืม
ภายใต้ดิวลับ อีกฝั่งนี้นะภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนานะตอนนี้ไม่รู้เป็นชาติเขมรพัฒนาหรือเปล่า ก็เทเข้าไป ตั้งรัฐบาลมา ไอ้แรมโบ้เนี่ยตายห่าเลย ตายห่ายังไงไอ้ทักษิณกาหัวเลย ทักษิณกาหัวแล้วลองดูดิว่าพรรคนี้เนี่ยนะมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของนายทุนที่สนิทสนมกับทักษิณหรือเปล่า กาหัว ไม่ให้เป็นสสไว้
อืม
ลำดับมาจะถึงนะ อั้นอยู่นั่นไม่เป็น ก็ไปบอกว่า เพื่อเห็นกับพรรคนะ
ค่ะ
แลมโบ้คุณลาออกไปเถอะเดี๋ยวจะ ไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจ2แห่ง
แลกกันเหรอ
ก็ผลประโยชน์นะน้องตูน
อืม
ปรากฏว่า แลมโบ้ก็ลาออก
ค่ะ
พอแลมโบ้ลาออกปั๊บนะปาร์ตี้ลิสต์ลำดับต้นที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่ง ก็ ลาออกจากสส
อือฮึ
แต่แลมโบ้ไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะลาออกไปแล้วคิวก็เป็นของแม่เลี้ยงติ๊กสิริวัล
เสียดาย อาเบอร์ถัดมา
เบอร์ถัดมาขึ้นมาแทนเห็นไหม
ค่ะ
กำจัดแลมโบ้ ผมยังนึก ว่าแลมโบ้เนี่ยมันก็ดีนะมันจงรักภักดีนะกับลุงตู่นะ
อืม
นี่ ลุงตู่ไม่ได้ปกป้องแลมโบ้เลย ผมพูดจริง
อืม
ไอ้พวกนี้จิตวิญญาณลุงตู่ก็เอาต่อไป พรรครวมไทยสร้างชาติ เสนอตำแหน่งรัฐมนตรี นะ พีระพันธุ์
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีพลังงาน น้องปุ้ยชื่ออะไรแล้ววะสสนคร search สิ
น้องปุ้ย
สสนครปุ้ยสสนครเนี่ยดูสิบ้านผมเนี่ยสิชลเนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะ มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
นี่เปล่าคะ
กฤษดา
เคยเป็นไหม
พิมพัฒนาวิชัยกุลถูกต้องไอ้ปุ้ยก็ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเลยว่าการ
อา อืม
นะแล้วก็กฤษดา
ค่ะ
นะ ตอนแรกมีคิวว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยของเพื่อไทยสื่อลงกันใช่ไหมโอ้โหลงกันทุกฉบับ อยู่ๆเหาะมา เป็นรัฐมนตรีช่วย
อือฮึ
คลัง ในนามรวมไทยสร้างชาติ นะ
อืม สิชลบ้านอะไรคะ
นครศรีธรรมราช
อืมที่เขาบอกว่าใช่แลมโบ้รักลุงตู่มาก
รักนะเนี่ยโดนอยู่เนี่ยโดนถีบตอนนี้ไม่รู้มาถีบกลับไม่รู้เรื่องเหตุผลส่วนตัวหรือเรื่องการเมืองอะไรก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ท่านผู้ชมนะ พอเป็นเสร็จนะกฤษดาเนี่ยวันนี้ลาออกแล้วนะแต่รัฐมนตรีช่วย
ค่ะ อืม
เพื่อให้สุชาติมาเป็นแทน
สุชาติ
สุชาติมาเป็นแทนก็อยู่ในโควต้าของนายทุนเหมือนเดิม เอาละมาแล้วปุ๊บ นะ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นทหาร พลเอกณัฐพลได้เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
มันมีผล
ก็พูดกันจัง
ค่ะ
ว่านี่เป็นจิตวิญญาณลุงตู่เนี่ยไปช่วยดูแลกองทัพผมถามไปดูแลอะไร โยกย้ายทหารเหรอ
อืม
มันมีคณะกรรมการฝ่าย ทหารอาชีพนะข้าราชการประจำเขามีอำนาจเหนือการเมืองอยู่แล้วนะ
ค่ะ
กฎหมายนี้ร่างมาตั้งแต่สมัยพลเอกสุรยุทธ์ ไม่มีความหมายและไปเป็นนะมาอ้างว่าลุงตู่ส่งนะ นี่ผมจะอ่าน จดหมายให้ฟัง
อือฮึ
ถ้าคุณฟ้องผมเนี่ยผมเก็บ จดหมายคุณไว้นะ ผมเตือนเพราะคุณเนี่ยบอกให้เขาเนี่ยมาคุยกับผม
ค่ะ
นะแต่คุณเขียนว่าไงนะกราบเรียนนายครับ กรณีคดี112ของทักษิณ ที่ทักษิณขอผมกับขิง เอกนัฏไปเป็นพยานพื้นฐานในฐานะคนกลาง
อืม
เอาแค่นี้ก่อนผมโจหัวคุณรู้เลยว่าของจริง นะคนก็บอกมึงระวังนะเสียงยัง ไม่ต้องระวังไอ้ห่า นะ ไม่ผมพร้อม อยู่แล้วผมนอนภาวนาตายทุกคืน
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นไงเรียบร้อย
อืม
นะ พอเป็นกันเสร็จนะ ดำเนินการไปพักหนึ่งมันแตกกัน
อือฮึ
มันแตกคืออะไร พีรพันธ์เขาก็เป็นคนที่เรียกว่า ระเบียบเข้มข้นส่วนจะทำงานเป็นไม่เป็นเนี่ยเราดูได้อย่างเลย พีรพันธ์คุมปตท.เคยไปตรวจเยี่ยมงานปตท.ไม่เคย
อืม
กรรมการพลังงานทุกชุด พีรพันธ์ไม่ได้ตั้งเลย นะขนาดบอร์ดใหญ่ของปตท.นะ ปลัดชิงเป็นประธานปตท.ใครดันเข้าไปไม่ใช่พีรพันธ์ เพราะปลัดชิงนะจะเกี่ยวข้องกับพวกบรรดาผู้ว่าที่ไปตั้งพรรคโอกาสใหม่หรือไม่ ไม่รู้
<chuckles>
นะส่วนประธานของ บอร์ดอีกบอร์ดเขาเรียกว่าปตท.ค้าปลีกหรือปตท. OR
ค่ะ
นะประธานมาจากไหนประธานมาจากบริษัท AIS
อืม
สมชัยมาจาก AIS เขาจะสัมพันธ์กับนายทุนคนไหนไม่รู้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พีรพันธ์ก็มีปัญหากับนายทุน การเลือกตั้ง กรรมการบริหารปีก่อนหน้าโน้นต่อสู้กันถึงพริกถึงขิงนะจะ
ค่ะ
เอาเอกนัฏขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคทางฝั่งนายทุนนะ พีรพันธ์กับขิงคุยกันเข้าใจกันได้ขิงกลับมายืนอยู่ข้างพีรพันธ์
อืม
ท่านผู้ชม สู้กันหนัก สู้กันหนักไอ้นายทุนไม่รู้จะทำไงก็ กลุ่ม18ของสุชาติก็เกิดขึ้น
อืม แบ่งครึ่งพรรคอะที่เขาว่า
แบ่งครึ่งพรรค
อืม
ล่อพีรพันธ์ตลอดเวลา
ค่ะ
ไปดูนะ ไปดู วันนี้นะอีนายทุน ซึ่งมีอำนาจเหนือกลุ่ม18เนี่ยนะ
อือฮึ
เพราะกลุ่ม18มันไปเลือกตั้งเอาเงินจากไหนถ้าไม่เอาจากนายทุน วันนี้ มึงทำยังไงพวกมึงจะทำยังไงกันไอ้สส
ค่ะ
มัน
<chuckles> ไม่
ไม่ละผมไลฟ์เนี่ยนะมันไม่เหมือนผมจัดรายการเนี่ยผมถือว่าผมพูดคุย
เออ
จัดรายการผมก็ทำในฐานะสื่อมวลชน ทีนี้ ตอนนี้นะ
อือฮึ
พีรพันธ์ไปดีกัน นะการ์ตูนเขาออกมาล้อนะ ว่าอ๋อไปหาคุณหญิงเหรอ นะแต่ข่าวก็บอกว่าให้ไปบ้านจันทร์สองล่าเอ้ยอุ้งอิงอยู่บ้านจันทร์สองล่าเหรอไม่ได้อยู่นี่
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมและท้ายที่สุดนะ มันก็พลิกมติ
ค่ะ สนับสนุนที่ว่า
ก่อนหน้านี้ถูก
อืมตอนนี้มีแค่
อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สส <coughs> ราชบุรีโฆษกพรรค
ค่ะ
บอกว่าตนได้พูดคุยกับผู้บริหารพรรค ใครที่มึงพูดคุยกับผู้บริหารพรรคเนี่ยบอกกูหน่อยนะ ผู้บริหารพรรคคนไหน นะยืนยันว่าพรรค ไม่มีการเจรจาต่อรองเพิ่ม
อืม
มันจะเจรจาอะไรก่อนหน้านี้มันจะเอาพีระพันธุ์ออกอยู่แล้วจะเอาไอ้ขิงออกอยู่แล้ววันนี้มึงได้ตำแหน่งเดิม4คนมึงพอใจ
อือฮึ
นะอีนายกจะไปขายชาติยังไงมึงไม่สนใจแล้ว นะ และ ถามว่ามติพรรคของรช.คือขอเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีไม่เช่นนั้นไม่ร่วมรัฐบาลนายอัครเดชกล่าวว่าเรื่องมติพรรคที่ผ่านมามีกระแสข่าวจากหลายที่
ค่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย มึงจะกระแสข่าวหลายที่มึงก็ถามกรรมการบริหารพรรคมึงสิ
หัวหน้าพรรค เออหัวหน้าพรรคก็พูดนะคะ
มึงก็อยู่ในพรรคไอ้ห่าแล้วหัวหน้าพรรคก็พูดอยู่นี่ว่าเดี๋ยวนะ
เออหัวหน้าพรรคก็พูด
จะไปพบนายก
เออไปเปลี่ยนตัวนายกรอบแรกอะ
เขาไม่ได้พูดว่าเปลี่ยนตัวนายกหรอกมันพูดกำกวมนะให้ผมไปนำเรียนท่านนายก
<chuckles> ค่ะ
ไม่รู้นำเรียนอะไรพูดแค่นี้แต่มติพรรคนะระดับวิทยาออกมาพูดระดับคุณจุติออกมาพูดเนี่ยมติพรรคมันชัดเจนท่านผู้ชมได้เห็นภาพชัดไหมล่ะครับว่าพรรค นี้เนี่ยนะมันคือรวมเขมรมันเท่ากับมันรวมเขมรแล้วเพราะอุ๋งอิงเนี่ยมันอยู่กับเขมรแล้วมันชัดเจนแล้ว
อืม
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ